ถันตราย สัตว์ถันตรายนี่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ล่วงหน้าเลย เราจะต้องประหัตประหารกันด้วยใช้อาวุธเนี่ย จะอาวุธอะไรก็แล้วแต่ ต่อไปด้วย โรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเรา กินอาหารที่ปนเปื้อนด้วยสารพิษอากาศเป็นพิษ น้ำเป็นพิษ ระบบนิเวศเป็นพิษ จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ พระองค์ทรงตรัสไว้เลยเรียกว่าโลคันตราย พระองค์ทรงทราบหมดเลยแล้วได้กล่าวไว้ในสมัยพุทธกาลด้วย โรคบางโรคพระองค์ทรงตรัสไว้แล้ว โรคบางโรคเป็นเองหายเอง โรคบางโรคเป็นแล้วต้องกินยา กินยาถึงจะหาย โรคบางโรคเป็นแล้ว กินยาก็ไม่หายรักษายังไงก็ไม่หายคือตายอย่างเดียว ภาพสะท้อนปัจจุบันนี้ให้ดูที่โรงพยาบาล ใครที่มีเยี่ยไปเยี่ยมญาติหรือใครอยากดูความ ทุกข์ยาก ด้วยตาเนื้อเลยนะ ได้เห็นจะจะด้วยตาเนื้อให้ไปที่โรงพยาบาล ให้ไปดูอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของแต่ละคน นี่คือภาพสะท้อนชีวิต ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ เขาทำไมเขาถึงมีเวรกรรมอย่างนี้ เขาเตือนเราแล้วนะ นี่แค่โรงพยาบาล แต่อย่าให้มันเกิดขึ้นจริงนะ ถ้าเป็นโรคระบาดเนี่ยมันระบาดฆ่าคนตายได้ทั้งประเทศ นี่ภัยอย่างใหญ่หลวงเลยที่จะกระทบกับประเทศชาติ ถ้าเราได้คนที่ไม่มีศีลมีธรรมมาช่วยกันดูแลบริหารประเทศชาติ เราไม่เอาธรรมะนำเราไปเอาวัตถุมานำ เอาหลักการเศรษฐกิจ ซึ่งไร้สาระอย่างยิ่งเลยมันไม่จำเป็นจะต้องมีบ้านใหญ่บ้านเล็กสามบาสองศอกที่นอนเราก็แค่เนี้ย แค่กินอิ่มท้องแค่เนี้ย ทำไมจะต้องเอาอะไรมากมาย ต้องกินให้หรูกินให้ฟุ่มเฟือย พออิ่มท้องไม่ได้ มันก็ท้อง แค่ลูกโป่งเล็กๆลูกหนึ่งเนี่ยกระเพาะเราเนี่ย พอกินเสร็จมันก็ขับถ่ายเหม็นเหมือนกัน ไม่ว่าจะกินเจหรือไม่กินเจเนี่ยมันก็ขับถ่ายมาเหม็นเหมือนกัน จะกินเจไม่กินเจมันก็โกรธเป็นโทสะเป็นโลภเป็นเหมือนกัน มันไม่เว้นคนกินเจ หรือไม่กินเจ ไม่เว้นวันพระไม่เว้นวันหยุด ความละโมบโลภมากไม่เคยเว้น โทสะไม่เคยเว้น จะวันอะไรมันเป็นได้หมดเลยไม่เว้นวันเกิด วันพระวันศีลไม่เคยเว้น แต่วันหยุดเขาไม่หยุด เราหยุดแต่เขาไม่หยุด มันจะชวนให้เรา โลภมากชวนให้เราไม่ได้ก็ได้ก็เอาได้อีกอยากได้อีกไม่ได้ก็โทสะ มันไม่เคยเว้นเลยอกุศลจิตเนี่ยไม่เคยเว้นใครเลย ไม่ว่าจะจบด็อกเตอร์ปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรีหรือป สี่ ถ้าไม่มีหลักธรรมเข้าไป ควบคุมดูแล เป็นอาการเดียวกันหมดเพราะว่าพระพุทธองค์ พระเจ้าทรงตรัสรู้และบอกเส้นทางเอาไว้ว่าทุกคนมี อยู่ด้วยบาปอกุศล ถ้าเราไม่เจอหลักธรรม ไม่เจอคำสอน เราหนีไม่รอดจากอบายแน่นอนนรกเป็นที่ไปแน่นอน เห็นภาพสะท้อนของสังคมไหมในปัจจุบันเนี่ย บ้านอยู่ติดกันยังไม่คุยกันเลย อยู่หมู่บ้านเดียวกันยังไม่คุยกันเลย ต่างคนต่างอยู่ตัวใครตัวมัน นี่ของจริงเลยนะไม่ได้มาพูดเล่น ไม่ว่าในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดมีอาการเดียวกัน ขาดความเอื้อเฟื้อต่อกัน ความขาดความเป็นมิตรต่อกัน ทั้งทั้งที่เป็นชาวพุทธเนี่ย ไม่ทราบว่ามีอะไรมา ทำให้ โยมทั้งหลายเนี่ยเราชาวไทยด้วยกันที่บอกเป็นชาวพุทธเนี่ยเราลืมพระพุทธเจ้าเลยเราลืมคำสอน คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมีแต่ ปิดอบายภูมิให้เราชี้เส้นทางสุคติภูมิให้เราเป็นที่ไป ชั่วจะชั่วจะดีเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ชาติกำเนิดนะ คนจนคนรวยชั่วได้เหมือนกัน สำคัญว่ามีธรรมะไหม มีศีลไหม สิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนให้เรา ข้างหน้าเราจะทิ้งมรดกกรรมให้ลูกหลานเราหรือเปล่า เราจะใช้แค่พ่อชาตินี้ของเราแล้วลูกหลานของเรา ลูกหลานของคนอื่นที่เขาจะโตมาในประเทศชาติเนี่ย เขาจะอยู่ยังไง เขาบอกว่าบรรพบุรุษเขาทำอย่างนี้เหรอเขาทิ้ง บาปกรรมให้เรา ขอให้ทุกคนพยายามแก้ไข ยังไม่ตายนี่ต้องแก้ไข ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะรักษาคนที่ประพฤติธรรม บุญอานิสงส์ใดๆที่เราทำตามคำสอนจะส่งผลให้ทันที มีความสงบสงบสุข เกิดขึ้นทันที ขอให้รู้แล้วเข้าใจแล้วทำตาม ไม่ใช่เคารพแต่ไม่เชื่อฟัง ชื่นชมแต่ไม่ทำตาม ในชั่วโมงที่แล้วได้บอกแล้วเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศล ทำยังไงให้ได้บุญมาก ทำยังไงให้ได้กุศลมาก เราต้องตอบแทนบุญคุณพระองค์เพราะเราอยู่สุขสบายในประเทศชาตินี้ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่เราเคยว่ากันเนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าว เดี๋ยวนี้โยมดูสิมันมีไหม ในน้ำมีแต่น้ำคำ ในนามีแต่หญ้าคาเนี่ย เราทำลายกันเองเนี่ยชาวพุทธด้วยกันเนี่ยทำลายทำลายประเทศชาติทำลายตัวเองด้วย ทำลายตัวเองไม่พอทำลายประเทศชาติทำลายประชาชนที่อยู่ในประเทศชาติอีก ประเทศชาติจะล่มจมเพราะคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมมา มาบริหารมาจัดการ ได้ดีได้เป็นใหญ่มีอำนาจแต่เอาอำนาจไปทำเป็นทุจริตซะเลย แทนที่จะเอาหน้าเอา ความมีฐานะ มาสร้างกุศล มาช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนา มาบำรุงวัดบำรุงพระภิกษุสงฆ์ให้อยู่ได้ ให้อยู่ในวินัย ให้พระให้วัดเป็นที่พึ่งได้ ตอนนี้เรากลับไปพึ่งเหล้าพึ่งบุหรี่พึ่งยาพึ่งผับพึ่งเทค พึ่งคาราโอเกะเงี้ย เล่นเกม คอมพิวเตอร์ โต๊ะสนุกมั่ง สนามกอล์ฟมั่ง ลองตองดูว่า มันมีฐานของโลภะโทสะไหมเท่าที่พูดเนี่ย มีแต่เรื่องกิเลสตัณหาราคะความใคร่ ปัญหาครอบครัวไม่ว่า ผัวหรือเมียหรือลูก สะท้อนไปถึงภาพของสังคม ที่บอกไว้แล้วบ้านอยู่ติดกันยังไม่คุยกันเลย ทั้งๆที่เป็นชาวพุทธเป็นคนไทยด้วยกันนะพูดภาษาเดียวกันด้วยนะ กลายเป็นคนแปลกหน้าไปเลยอยู่บ้านติดกันแท้ๆเลยกลายเป็นคนแปลกหน้า เมื่อก่อนเขาเรียกสยามเมืองยิ้ม ตอนนี้สงสัยต้องเปลี่ยน ทำยังไงเราจะเอาธรรมะของพระเจ้าเนี่ย ช่วยกัน แม้จะเป็นคนกลุ่มน้อย แต่ก็จะเป็นคนกลุ่มน้อยที่มีคุณภาพที่จะพยายามรักษา พุทธศาสนาคำสอนของพระเจ้า เหมือนวัคซีนที่เวลาโยมเป็นโรคเนี่ยต้องฉีดวัคซีนเนี่ย เข้าไปแก้ พวกเราไม่เคยท้อถอย เพราะเรากำลังทำหน้าที่ หน้าที่ที่พระองค์ทรงฝากไว้ ให้ช่วยกันดูแล ส่งต่อมรดกธรรม กุศลสมบัติ สมบัติที่เอาไปได้เนี่ย ส่งต่อไปให้ถึงลูกหลานของเรา ไม่ใช่มาจบสิ้นที่ยุคคนที่อยู่ในปี สองพันห้าร้อย เนี่ย ต้องส่งต่อไปถึง สองพันหกร้อย ส่งต่อไปเรื่อยๆ อย่ามาสิ้นสุดที่ตรงนี้ ขอให้ใช้ฐานะทางสังคมหรืออำนาจวาสนาที่โยมแต่ละคนบางคนมีเนี่ย มีอำนาจสั่งการเนี่ยขอให้มีธรรมะเข้าไปด้วย ถ้าโยม ในหน่วยงานของโยมมีคนมีศีลมีธรรมทำงานด้วยเนี่ย โยมไม่ต้องคุมมากเลย โยมจะได้ไม่เหนื่อยมากสำหรับผู้ที่มีอำนาจวาสนามีเป็นผู้บังคับการเป็นหัวหน้าหน่วยงานเนี่ย จะต้องใช้ธรรมะ แก้ เมื่อเรามี ธรรมะแก้มี พนักงานที่มีศีลมีธรรมมีข้าราชการที่มีศีลมีธรรมเนี่ย ประเทศชาติเจริญแน่ๆเลย เพราะเขากลัวบาป เขาอยากทำบุญ เขากลัวบาปเขาไม่ไม่กล้าโกงไม่กล้าทุจริตเพราะคนมีศีลมีธรรมก็จะรู้เลย บาปต้องไปนรก กรรมต้องชดใช้ คนมีศีลมีธรรมจะไม่กล้าทำ ไม่มีการทุจริต โยมมีพนักงานงี้โยมจะเอาไหม หรือจะเอาขี้เหล้าสูบเหล้าสูบบุหรี่กินเหล้า เล่นการพนัน จะเอาคนอย่างนี้มาทำงานด้วยไหม ทำยังไงเราจะเอาธรรมะคำสอนพระพุทธองค์เนี่ย มาช่วยกันเผยแผ่ ไปยังสังคมครอบครัว สังคมโรงเรียน มหาวิทยาลัย หน่วยงานเอกชนหน่วยงานราชการ ถึงจะเดินจนถึงระดับสูงเลยระดับรัฐสภาเนี่ยผู้บริหารประเทศเนี่ย ขอแบบอย่างได้ไหมให้ลูกหลานเราได้เห็นแบบอย่าง ว่าผู้ใหญ่บ้านเราไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ย ไม่เล่นการพนัน เราพอจะมีแบบอย่างอย่างนี้ให้เห็นไหม เวลาโทรทัศน์ออกข่าวเวลาหนังสือพิมพ์ลงข่าวเนี่ย ลงเรื่องแต่ร้ายๆทั้งนั้นเรื่องโลภะโทสะทั้งนั้นเลย เรื่องฆ่ากันตีกัน อุบัติเหตุเลือดท่วมเงี้ย ลงข่าวให้สะใจเลย แทบจะไม่มีข้อธรรมหลักธรรมติดอยู่ในหนังสือพิมพ์หรือในหน้าในข่าวโทรทัศน์วิทยุนะ ไม่มีการสอดแทรกหลักธรรมเข้าไปเลย เอาแต่ความสะใจ มัน แล้วอย่างนี้จะเป็นแบบอย่างได้ไง กับเด็กรุ่นหลังเนี่ย เขาก็ซึมซับระบบความรุนแรงความ ร้ายแรง เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยต้องมี iPad มีคอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์มือถือเนี่ย แล้วแข่งกัน แข่งกันว่าใครจะได้ซื้อของที่ดีกว่ากัน เราเพาะนิสัยอย่างนี้เอาไว้เนี่ย ข้างหน้าอันตราย ความไม่รู้จักพอเนี่ย ทำอะไรเกินตัวเกินกำลัง หลายๆอย่างที่เวลาโยมไปเดินห้างบางท่านเนี่ย เชื่อว่า อยากซื้อ ซื้อสดไม่ได้ก็ซื้อแบบผ่อน ไม่ว่าตู้เย็นโทรทัศน์ พัดลม ซื้อหมดเครื่องเสียงซื้อผ่อนได้ซื้อผ่อนหมด ติดในวัตถุ ติดความสุขสบาย จะมีกินไม่มีกินไปว่ากันข้างหน้า วันนี้มีกินก็ไม่มีเรื่องถ้าไม่มีกินเมื่อไหร่นะจะได้เรื่อง